นนทิยาจะพาไปชมเลขพ่อค้านะคะ เลขพ่อค้ามาสองตัวหางเดียวนะคะนนทิยาเคยเอามาลงนะคะงวดที่มันเข้าศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ หลังจากนั้นก็บ่ได้ไปหาเพิ่นอีกนะคะ แต่ว่างวดนี้ให้มาหางเดียว เพิ่นต้องให้นนทิยามาบรรยายเอาเองจะถ่ายตตลาดนะคะ ตลาดกลางดงประกอบตัวเลขนะคะ เพิ่นเอาเห็ดมาขายเห็ดเต็มตลาดเลยพี่น้องแล้วก็จะขึ้นตัวเลขให้ว่าเป็นเลขพ่อค้ามีเลขหางเดียวตัวใดไปชมนำกันนะคะ
บ่เอาดอก
แม่เป็นคนบ้านกุโดนคือบ้านน่ะ
มันผู้โดน
อยู่คุ้มเดียวกันกับแม่วาดบ่
บ่อยู่คนละ
คนละคุ้ม
ปากคนละอัน อันนั้นอยู่หมู่สิบสาม
อ๋อ
โอ้หมู่สิบ
หมู่สิบ
หมู่แม่มันอยู่หมู่แปด
บ้านนั้นกุโดนเฮานี่มันมีจักหมู่
สี่หมู่
สี่หมู่บ้านใหญ่เนาะ
อันใหญ่ใหญ่
เพิ่นเขาไปเก็บเพิ่นก็สิบ่ไปเก็บเห็ดอันนี้คือกันกับแม่นี่
เพิ่นก็ไปเก็บอันนี้ล่ะเก็บเห็ดเพกนี่ล่ะ
อืม
เพราะว่ามื้อนี้มันเกิด
เห็ดอื่นบ่เกิดเกิดแต่เห็ดเพก
เกิดเห็ดเผิ้งเห็ดหมู่นั่นล่ะ
อื
หมู่นั่นล่ะเกิด
ม
เห็ดซุมหมู่นั่นเห็ดรวม
นั่งตัดขาตัดขาไว้
แม่ขายแล้ว
โอ้เห็ดรวมขายเกือบเบิดแล้วเหลือแต่เห็ดเพก
จ้าเห็ดเพกตัดขาจั่งซี้ล่ะ
ไข่ก็อยู่ซื่อๆน้ำอ่อนอ่อนค่ะอ่อน
เฒ่า หัวก็เกิดมื้อนี้เดะซุมื้อมันบ่ทันได้เกิด
เดี๋ยวพาไปส้มเห็ดนำกัน
เห็ดอยู่นี่ก็เห็ด
อันนี้เห็ดเพก
เห็ดเพก
เห็ดเพกเห็ดรวมนะคะทางนี้เห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดละโงกร้านน้อยไปไสแล้วแม่อ้ามันบ่แม่นร้านน้อยแล้วตัวนี้
เป็นหลานน้อยแล้วหลาน
เขาต้องเอิ้นร้านใหญ่ <laughs> แต่เก่าคือว่าบอกเลขแม่นแต่อาจารย์ มาบอกเลข เอฟ ซี นะมาคือเฮ็ดหนังสิเนาะเนาะอาจารย์ข่อยนี่เนาะอาจารย์มาเดี๋ยวนี้เซาบอกเลขแล้วบ่อืมตะกี้เพิ่นพูดน้อยๆนึงเดี๋ยวนี้เพิ่นใหญ่แล้ว <laughs> เพิ่นอารมณ์บ่ดี
โยนลูกไม้
<laughs> อารมณ์ไม่ดี เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่บอกแล้วบ่พ่อแต่เก่าเพิ่นบอกคนเลี้ยง
บ่บอกตัวบอกทหารหนึ่งงวดมันออกมันหาหนึ่งบ่หันตัวผู้ใดกับผู้กล้าซื้อน้ำมา
ห้า
โอ้ยกะย่างไปอยู่นะ
ห้าหนึ่ง
ยากอีกหลายจะไม่ก็ไปเก็บน้ำกันน่ะ
ผลไม้ป่าพี่น้องผลไม้ป่าหมากพีกวน
มีทวนค่ะห้าสิบบาทจ้า
มันเป็นรสชาติแบบใดคะ
เปรี้ยวหวานค่ะ
มันเปรี้ยวๆ
คือกันแล้วค่ะกับสาวรส
ต้มยอดฟักทอง
ห้าร้อยแล้วจานอ่ะ จานที่ห้าร้อยเงินเลย
ขายดีพี่น้องเห็ดเต็มตลาดเลย
ห้าสิบใบ
เฮ็ดกระแจงครับเพชรเพชรหลายคือเก่าครับมื้อนี้
เห็ดเก็ก
เฮ็ดเพิงเข่าค่ะแกงแซ่บ
เฮ็ดเพิงเขาแซ่บ
ได้บักหลาย
เพิ่นว่าสองจานร้อยห้าสิบได้บ่
เฮ็ดฉลองกระเพิงเทียนวีล่า
เห็ดเผิ่งเทียน
เอาบ่ เอาบ่ แยกถุงบ่จ้า
ตัวละที่
ทุกอย่างเจ้า
เออนี่นี่นี่
เห็ดเค้กเห็ดเผิ่งเทียนตั๊กแตนทอดหน่อไม้ต้ม
เบิร์ดนั่นแหละทุกเครื่อง
ยอดอีหลีพี่น้องเห็ดหลายหลายนะคะ
ถึงยี่สิบแปด
นะคะ
เตรียมพร้อมน้ำท่วมแผ่นดินไหวเขาว่านั่น
เพิ่นเว้าเรื่องพายุเข้า
เออ
พายุจะเข้า
แผ่นดินถล่ม
เออบาง
ที่ดินถล่มเขาบอกกัน บลู
มันเว้าเรื่องหยังพายุเข้าบ่
ฮะ
พายุเข้า
โบอันบ้าน ไอเขาเตือนพ้นเตือนฝนตกอยู่ในโทรศัพท์มันเด้งคือกันบ่เด้งอยู่ มันเด้งเขาโทรศัพท์
เห็ดพี่น้องเห็ดแต่ในคลิปนี้เป็นเลขพ่อค้านะคะเลขพ่อค้าให้หนึ่งหาหางเดียวนะคะ
ผัวข่อยเว้าแล้วบ่ไอ้ฝนผัวข่อยว่า
งวดที่ผ่านมานนทิยาบ่ได้ตามให้นะคะตามตั้งแต่งวดนั้นเพิ่นให้ศูนย์หานะคะ
ซอยเขาขายผัก
ออกหาศูนย์นะคะงวดนี้ให้หนึ่งหาหางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
พักเรื่องหัวใจแม่มาตั้งสิบบาทสามกับเก้า
แตงหนังต้มขายดีป่ะแม่
ผมเนี่ยมันเสียกันละเอา
แม่ขายดีบ่
ผมไปคุยเอื้อยแน่แต่ว่าเนี่ยบ่
โอ้ยบ่มีคนเป็นคนปันใดบุญ
กินเนี่ยมีอันนั้นเนี่ยบ่ แต่น้อยปัญหาเงินบ่ได้ที่ขาดสาร
ของปลาเห็ด
เออ
เห็ดเห็ดเห็ดผลไม้ปลาเห็ดปลาทายเห็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะคะ
ห้าสิบบาทค่ะเฮ็ดไปแกงค่ะ
จ้า
ห้าสิบนั่นสี่สิบบาทแม่ไปแกงไปซุปค่ะ
จ้า
ล้างแล้วก็มีมาล้างก็มี
หอยนาหอยโข่ง มื้อนี้หลายที่สุดคือเห็ดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ พิกัดอยู่ตลาดกลางดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
แม่ไปแจก มวยปั้นมันหวานเบอร์ไปแจกเลยละ เอาเงินเบิด ห้าสิบน้ำสี่สิบบาทค่ะ
แม่แม่ไม่ไม่
เงินโทรศัพท์เบิด
ถือซอยนะ ผักไผ่ก็มี
มีฮอดเห็ดป่ามีฮอดเห็ดปลูก
เออ
คุณน่ะเบิ่งหน้าแผน มีเห็ด เห็ดเพก เห็ดเผิง
เอาไป ห่วงมาก
นะคะ ตอนนี้สิบ่ถามเลขเพิ่นแต่อยู่ในคลิปนี้เป็นเลขพ่อค้านะคะพ่อค้าให้มาหนึ่งห้าหางเดียวนะคะ ไปรับผักพายมันตาไสนี่น่ะ
คือปลาดุก
อืมมันคือเฮ็ดงามแท้ โอ้ผักพายปลูกพี่น้องบ่ต้องไปหาเก็บให้ยากมาเก็บอยู่นี่เด้อตลาดกลางดงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รางวัลใหญ่ก็มีนะคะหกตัวร้อยนะคะนะคะ
ไอ้ขวน
หกตัวร้อยเฮ็ดจานเท่าใดนี่
นี่ร้อยหนึ่งน้ำเก้าสิบซุมนี่ห้าสิบบาท
เห็ดแพกจานละห้าสิบเห็ด เห็ดฟางจานละห้าสิบ
ฟาง
เห็ดเผิงเทียนจานละเก้าสิบ นะคะ
อะไรก็มีมาแข้งก็มีนะแม่เฮ็ดเพิง
พา พากันเฮ็ดหยังนี่คะ เห็ด
นี่เห็ดรวมออกมาใหม่ เผิงสลังงอ
เอ่ อ ไปไปเก็บจักรอบแล้วมื้อนี้
นี่รอบสอง
เก็บรอบสองแล้ว น้าแผนไปเก็บบ่
บอกว่า ไปขายลอตเตอรี่
อืม เป็นค่ะเห็ดขาย นะคะในคลิปนี้เลขพ่อค้าหนึ่งห้าหางเดียวนะคะนนทิยาทายให้เบิ่งเห็ดเห็ดล้นตลาด อีกหลายเจ้าอยู่เด้อค่ะ เนี่ยเราว่าทายเบิ่งแหน่มีแต่เห็ดโคก เห็ดเพิงเฒ่าเห็ดโคกบ้านเฮานะคะ นะคะผู้ใดสนใจเห็ดเด้อค่ะบ่ต้องไปเก็บให้มันเมื่อยนะคะ อยู่ตลาดกลางดงนะคะอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์หรือตลาดดงระแนงนะคะ นะ เห็ดร่วมนะคะ นะคะ
มี
มันออกเป็นบางมื้อแม่นบ่เห็ด
แม่นมันออกสามมื้อแล้วเด้
อื
ว่ามื้ออื่นนี่จักสิมีบ่มี
ม มีแต่เห็ดเพกหลาย
เฮ็ดผึ่งเขาเฮ็ดอิหยังมันออกหมด
เห็ดรวม
เฮ็ดผึ่งเทียน ออกหลายอหลีเฮ็ดผึ่งเทียน
จ้า จ้า
ออกหลาย